เรามาต่อด้วยกันด้วยวิธีการประกอบเลยนะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เรามาทบทวนชื่อมันอีกครั้งก่อนนะครับ น็อตยึดลิ้นส่งนะครับ สปริงลิ้นส่ง เรือนลิ้นส่ง ลิ้นส่งนะครับ กระบอกปั๊ม เฟือง ปลอกบังคับลูกปั๊ม เฟืองฟันหวี แผ่นรองสปริง ตัวล่าง ลูกปั๊ม สปริงปั๊ม ลูกถ้วย ลูกกลิ้ง สลักลูกถ้วย แผ่นรองสปริงตัวบน สปริงแหวนล็อก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูวิธีการประกอบกันเลย ดูนะครับ กระบอกปั๊มมันจะมี ร่องนะครับ ตัวนี้อยู่นะครับ ให้มันตรงกันกับสลักที่อยู่ด้านใน นะครับ ที่มันโผล่ออกมาใส่ให้มันตรงนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ เรือนลิ้นส่ง ใส่ลิ้นส่งเข้าไป สปริงลิ้นส่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นน็อตยึดลิ้นส่งนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมาประกอบอีกด้านนะครับ ใส่เฟืองฟันหวีเข้าไปนะครับ โดยนะครับ ให้มันตรงในลักษณะนี้ นี่นะครับ ให้มันตรงในลักษณะนี้ ต่อมา ใส่นะครับ ปลอกบังคับลูกปั๊มเข้าไป เฟืองปลอกบังคับลูกปั๊มใส่เข้าไปโดย มันจะมี mark นะครับ mark อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันตรงกันกับ mark ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ถ้าอยู่ด้านใน นะครับ ให้มันตรงกันอย่างนี้ ใส่เข้าไป นี่ครับ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับต้องใส่มันตรง mark ด้วย ใส่นะครับแผ่นรองสปริงตัวบนเข้าไป ใส่สปริงปั๊มเข้าไป ต่อมาใส่ลูกปั๊มนะครับ ให้ตัวนะครับ ลูกปั๊มนะครับตัวนี้ฝั่งด้านนี้หันขึ้นด้านบน ถ้าเราหันมาอย่างนี้นะครับ เครื่องมันจะเร่งเองนะครับเราต้องหัน ลงอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่แผ่นรองสปริงตัวล่างเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็กดดูนะครับมันต้องลงได้ ต่อมาใส่ชุดลูกถ้วยเข้าไป ปึ๊บแล้วก็ใส่สลักล็อกเข้าไป